พระท่านครับ เมื่อตะกี้นี้เหมือนพระท่านจะพูดถึงสรรพคุณของความจนว่ามันดีอย่างไร ถ้าคนเขาเกิดเลื่อมใสว่า จะมาทำอย่างไรที่จะจนได้ยากจนได้โดยไม่ลำบากเนี่ย พระพุทธเจ้ามีอะไรสอนไว้ไหมครับ
โอ้ยสอนไว้เยอะแยะเลย สอนไว้มาจนนี่สอนไว้เยอะแยะเลยให้มาจนแล้วพระองค์ก็จนจนตลอดพระชนชีพ ที่ออกมาเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว จากวังทิ้งสมบัติมาแล้วก็มาเป็นคนจนจนจนตลอดพระชนชีพ 45 พรรษา จนปรินิพพานไป จน เป็นคนจนจริงๆ ส่วนอาตมานี่จะไปจนอย่างพระพุทธเจ้าทีเดียวมันยังทำไม่ได้เพราะว่ามันจะต้องมีอะไรอะไร เสริมหนุนหมุนเวียนช่วยอะไรอะไรอยู่ทีเดียวเพราะว่ามันยังไม่มีบารมีมากถึงขนาดนั้นและพระพุทธเจ้าท่านไม่ต้องสร้าง ท่านไม่ต้องสร้างสังคม นะพระพุทธเจ้าท่านไม่ต้องสร้างสังคมเป็นแต่เพียงท่านมาประกาศหลักการประกาศทฤษฎี ประกาศสัจธรรมของท่านเท่านั้นเอง และผู้ที่จะรับสัจธรรมนั้นมาขยายผลต่อก็คือหน้าที่ของพวกเรา นะ เข้าสู่เป้านิดหนึ่งว่าจน เศรษฐกิจดีที่สุดคือเศรษฐกิจคนจน สอดคล้องกับพระพุทธเจ้าสอดคล้องกับในหลวงร.9และ ตรงเป้าที่สุดกับสัจธรรม